อยากให้พูดถึงสำหรับปรินซ์ในวันนี้หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็เป็นก็ตามแผนนะครับก็ที่วางไว้แต่ว่ามันยังขาดช่วงปลายเซตมันยังไม่ค่อยเข้าขากันหรือว่า เขาเรียกว่ามันผิดพลาดเองมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ถามว่าโคราชเขาก็มาดีเหมือนกันแต่ว่า หวังลึกๆอยากแบ่งแต้มเข้าไป <laughs> ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าพอใจในผลงานของเด็กที่ทำวันนี้ครับ
สำหรับเกมหน้ามองไงบ้างคะ
ก็เกมหน้าเจอพิษโลกก็มันก็ทีมช่วงอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแต่ว่าของพิษโลกนี่เขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนรวมกันมากกว่าก็คิดว่าน่าจะสูสีครับก็คิดว่าจะพยายามเก็บชัยชนะให้มาได้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ใครภาคอ่ะเสียงผู้หญิงอ่ะจำได้นะ
ขอโค้ชเต้พูดถึงเกมวันนี้หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็มันเป็นเกมที่2นะครับของฤดูกาลนี้แล้วก็ ในเรื่อง การแข่งขันเนี่ยเราต้องการชัยชนะอยู่แล้วนะครับทั้งเรา ทั้งปิ้นแล้วก็เราเนี่ยถ้าใครชนะก็ มีโอกาสจะขึ้นไปเป็นหัวตารางนะครับเพราะว่าได้เก็บ6วันนี้เราก็3คะแนนแล้วก็เก็บ6คะแนนเต็มด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าพอใจในผลงานแต่ว่าในรูปเกมก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับทั้ง2ทีมสามารถที่จะมีทั้งเกมรุกเกมรับเกมเสิร์ฟทำมีการ ทำ counter attack แล้วก็ defense อะไรทุกอย่างในรูปแบบเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งก็ เป็นจังหวะสุดท้ายที่เราสามารถทำได้ดีกว่าปิ้นแค่นั้นเองนะครับที่เราทำให้เราสามารถชนะในเกมนี้ได้แล้วก็เก็บ3คะแนนเต็มก็ถือว่าเป็นผลงานที่พอใจสุดๆครับ
พูดถึงเกมหน้าหน่อยค่ะเต้เป็นไงบ้างคะ
เกมหน้าตอนนี้เรามองว่า อย่างเช่นเคยเนี่ยเราต้องเดินทางกลับนครราชสีมานะครับส่วนทีมอื่นเขาแข่งแล้วก็สามารถที่จะพักได้เลยเพราะฉะนั้นปัญหาของเราคือต้องฟื้นฟูในเรื่อง สมรรถภาพร่างกายนักกีฬากลับมาให้ได้แล้วก็ การ defense การป้องกัน โดยเฉพาะแดนหน้าในการบล็อกเนี่ยคู่ต่อสู้ก็มีเกมรุกที่ดีด้วยนะครับเราต้องมีการบล็อกแล้วก็ต้องกลับไปทำเสิร์ฟให้ดีกว่านี้วันนี้เราทำเสิร์ฟค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรทำให้เกมบล็อกเราขาดประสิทธิภาพไปด้วยนะครับก็ต้อง defense ให้ได้ ในแมตช์หน้า ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดี อ่ะธนัทพูดถึงเกมนี้หน่อยเป็นไงบ้างครับ
ครับเกมวันนี้ก็สนุกดีครับก็มันเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่สนุกครับแล้วก็ ผมว่าเป็นเกมที่โอเคระดับหนึ่งเป็นเกมที่แบบไม่ต่างกันมากครับ
พูดถึงผลงานของตัวเองหน่อยเป็นไงพอใจมากน้อยแค่ไหน
ก็ ถ้าถามถึงผลงานตัวเองก็พอใจครับพอใจที่เพราะว่าเป็นการรับเสิร์ฟครั้งแรกแบบอย่างเต็มตัวครับก็ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ฝากแฟนๆโคราชหน่อยครับ
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม นครราชสีมาเดอะมอลล์ VC ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ